พี่แฟตวันนี้จะทำอะไรกินอ่ะ
ถูกบังคับให้ทำ โอ๊ย
อ้าว
อุ้ยวันนี้มีอะไรอะทำอะไร
โอ้ ยฟอร์ดมาเลยมาเลยเนี่ยพี่
มาเลยมาเลยมาเลย
ทำอะไรอะ
แฟตจะทำหมู อะไรนะเขาเรียกอะไรนะหมูเส้นผัดเต้าซี่
หมูเส้น
โอ้ยให้ช่วยไหมอะ
อยากทำใช่ไหมเอาเลยอ่ะคน
เดี๋ยวก่อนมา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 
ไม่เอาอะ
เลย
มาสิมาลองสิเอ้า
ไม่เอาอะกลัว น
เพื่อสุขภาพนิดหน่
เพิ่มน้ำมัน
ี่คือชุดทำครัวของคุณ
อย ถกแขนนิดหน่อยกลัวไฟ
เพิ่มน้ำมันเพิ่มน้ำมัน
กลัวเตาพุว่าแต่ละหล่นนะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครเคยมาบ้านพี่ฟอร์ดก็จะต้องรู้ว่าพี่ฟอร์ดเป็นคนไม่ค่อยทำกับข้าวแต่ถ้าทุกคนมาเนี่ยต้องติด รสฝีมือของพี่สาวทั้งสองคน คนนี้คือพี่เฟียส และนี่คือพี่แฟต
ดีค่ะ
เดี๋ยวพี่เฟียสจะทำแกงเขียวหวาน
ดีค่ะ ปล่อยความจริงทำกับข้าวอร่อยนะคะ
เห็นไหม
แต
ใครว่าฟอร์ดแต่หามีดไม่เจอเท่านั้นเองไม่รู้มีดอยู่ตรงไหน
่
เอ้า
ได้เหรออุปกรณ์บ้านเนี้ย
อีกแล้วอ่ะ ชวนลุงไปดูหนัง
นี่เป็นกระเทียมเต้าซี่ใส่ขิงนิดหน่อย
ใส่อะไร
ใส่อะไร
น้ำซอสเป็นซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะ
น้ำซอสสูตรลับ
ไม่รับหรอกค่ะก็เหมือนกับที่อื่นเขาใส่กันนั่นแหละ
วันนี้เนี่ยมีแขกพิเศษมาเป็นแขกหนึ่งกลุ่ม
อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะให้แขกทั้งหมดเนี่ยเป็นคนตัดสินว่าอาหารจานนี้อร่อยแค่ไหน จานนี้เป็นของพี่แฟตใช่ไหมเดี๋ยวพี่เฟียสจะทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายซึ่งเอามาจากนครสวรรค์ชิมก่อนชิมก่อน
อะไรครับร้อนนะครับ
อร่อยมาก รสชาติคุ้นเคยมาก
รสชาติคุ้นเคยใช่ใช่ใช่เวลาทำอะไรให้น้องชายคนนี้ทานก็จะดีใจอย่างเงี้ยค่ะอร่อยทุกครั้ง
อร่อยมาก
วันนี้ขี้โกงนิดนึงคือทำน้ำมาแล้วเพราะเหตุว่า มีธุระเลยทำน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวเราแค่เติมเครื่องลงไปก็เสร็จแล้ว เครื่องก็จะมีลูกชิ้นปลากรายอันนี้ของนครสวรรค์เลยนะของแท้นครสวรรค์เลยยอดมะพร้าวอ่อนแล้วก็หัวกะทิ แค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาดูกัน
เขาทำอย่างนี้กันจริงๆใช่ไหม
อ้าว
ปกติเขาทำอย่างนี้กันจริงๆใช่ป่ะ
ใช่
คือการทำแกงทำอย่างนี้จริงๆใช่ไหมไม่เคยทำ
เดี๋ยวรอให้เดือดอีกหน่อยแล้วก็ใส่โหระพาแล้วก็โรยด้วยพริก สด
ได้เวลาแขกจะมาแล้วเดี๋ยวพี่แป๊บพี่เฟียสจะแยกย้ายกันไปทำกับข้าวแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแขกคนนี้
โอเค
เป็นใครบ้าง
ติดใจชิ้นไหน
แล้วก็กิจกรรมที่ทำในวันนี้เนี่ยคือเราจะรวมตัวกันที่บ้านพี่ฟอร์ดเพื่อจะไปทำอะไรกันเดี๋ยวรอดูนะครับ
ไปกันเถอะ
เอ้า
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมทุกคน acting เก่งเนี่ย
รอนานไหมนะรอนาน
เราไม่นาน
โอ้
เดียว เป็นไงบ้างครับโคเชล่า
สนุกมาก
สนุก คนนี้น่ะ จบแล้ว
คนนี้ไม่
จบแล้ว คนนี้ผอมกล่องกล่อง คนนี้ลอนดอนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เชิญครับเชิญ
ทำไมเตรียมแบบจริงจัง
นี่คือ welcome
ก็กลัวหิวไงกลัวน้องหิวเชิญครับเชิญนั่ง
ครับผม
หิวไหมอ่ะ
หิวหิวครับเอาตามตรงเลยหิว
กินบ้าน
หิวมานานแล้วเหรอ
น้าบอกกินบ้านน้าไงนัดมาน้าจะทำกับข้าว
ทำสิเมาอุ้ยมีคนมามีคนมาสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่แตงโม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจคือคนเดียวที่ไม่เคยมาป่ะ
ไม่เคยมาครับ
เจไม่เคยมา
เจไม่เคยมาเจคือคนเดียวที่ไม่เคยมา
บ่อยครับ
เจ
มาทำอะไร
มานั่นเดียว
ไม่ใช่เจไม่ได้มาบ้านนี้ เจมาบ้าน
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
เจบอกเจหิวแล้วว่าตอนนี้
อย่าทำให้มันมีพิรุธแต่มันไม่มีเข้าใจเปล่า
ไม่เพราะว่าตอนแรกผมจะต้องไปรับต้าเหนิงที่นาดาวเสร็จแล้วงานผมเสร็จเลทหนึ่งก็เลยแบบเดี๋ยวให้แม่มารับแต่ผมเดินถึงก่อน
อ้าวแล้วหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
แม่กำลังมาส่งครับ
เขาไปทำหน้า
โอ้โห
อันนี้คือเป็นคิวเหรอ
ไม่อันนี้ทาหนูเหรอคือหนูไม่ได้มาสายนะคะ เพราะว่าเจบอกเจจะไปรับหนูแล้วเจ
ไม่ใช่ว่าหนูมาไม่ถูก
มีใครจะเซอร์ไพรส์บ้างนะมี
ไม่มีละหมดละหมดละพอแล้วไหม
มีไหม
พอแล้วไหม
พอดีกันเลยอ่ะ
พอดีเลยไปกินข้าว สรุปแล้วเรามาทำอะไรกันที่เนี่ย เรามารวมตัวกันเพื่อจะไปไหน
รอบนี้เราจะไปที่ ไป
ดูคอนเสิร์ต
ร้องเพลงครับไปดูคอนเสิร์ตนะครับผมมีสาวๆร้องเพลงนะครับนั่นก็คือเพลงฟางแก้วเย้
ตั้งใจก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ
ทำไมต้องให้แขกตัดข้าวให้วะ
ข้าวเยอะไหมครับ
เต็มพอแล้ว
ที่ผมผอมๆนี่ไม่ต้องสงสัยนะกินข้าวกันเลยครับกินแค่เนี้ย
เชิญครับเชิญ
นะต้องเปิด
นะไม่เป็นไม่หนูทานเลยทานก่อนเลยหนูทานก่อนเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณครับ
นะถือว่าเปิดพิธี
เชิญ
เย้
กินครับกินเลยนะกินจริงนะ
ใช้ได้ไหมครับ
นะทำใช่ไหม
โอ้ยให้ช่วยไหมอ่ะ
อยากทำใช่ไหม
มาไม่เอาอ่ะไม่เอากลัว
มาลองสิเอา
ทำทุกอย่างเลยจริงๆทำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลงไปแล้วก็ทำอะไรหน่อยครับ
ข้าวแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลากาย
จริงเหรอ
ฝีมือนะใช่ไหมครับ ตอนนี้โยนเป็นฝีมือน้ำหมดเลย
ใช่อะไรอร่อยอ่ะฝีมือน้ำหมด
เต้าซี่
ทำเองยังลืมเลย
กระเทียมใส่เต้าซี่
ทำเองลืมเลย
น้ำไม่เหงื่อแตกครับ เดี๋ยวให้นาทานข้าวสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวพานาออกไปเดี๋ยวดูแลหลานให้ดูแลนาเอง
ได้นะเป็นคนไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยไปเที่ยวนะ
เดี๋ยวหลง
ใช่หลงไฟดิ แรงไม่รู้เรื่อง
แรงอะไรก็ไม่รู้ วันนี้หนูสวยไหมคะสวย
หรือ
เปิดรายการกันอย่างนี้เลยเหรอคะ
ออกนอกสถานที่ Comfort Zone นะพาน้าฟอร์ดมา
เที่ยว
มารอบดึกบ้าง
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลย
ที่ Comfort Zone ออก Comfort Zone ออกนอกสถานที่
ไม่ใช่จะออกรอบดึกเนี่ยคือครั้งแรกและตัวคนนี้ด้วยนานๆทีจะได้ออกรอบดึก
คนนี้ไม่ออกรอบดึกนะฮะนานๆนานๆคนนี้จะออก สักทีหนึ่ง
ไปเราไปข้างในมา
ไปฮะเข้าไปข้างในกันครับ
วันนี้เราพาน้าฟอร์ดออกมาข้างนอกสถานที่เพราะว่าเราจะมาดูเฟย์ฟางแก้วหลานสาวของน้าฟอร์ดใช่ไหมคะ มาให้กำลังใจหน่อย ใครไปเล็ดหลุดใครไปเล็ด
เราอ่ะถือเถอะเราอ่ะถือเถอะ
เอาไมค์แกมานะเฟย์ ชุดฉันก็คือพร้อมเหมือนกัน ใช่รู้ไว้ซะ I'm not your toy
I'm not your toy.
น้าบอกแค่ว่าเลี้ยงเหล้าวันนี้ก็เลยมาฮัลโหล อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันดีกว่าว่าเป็นแฟนคลับเฟย์บางแก้วแฟนคลับเฟย์บางแก้วต้องร้องได้คนละหนึ่งเพลงหนูร้องไปแล้วนะรู้ไว้ซะ I'm not your toy นี่ นะปล่อยก่อนเลย
ยังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่าเห็นป่ะถูกป่ะถูกซ้อมมาแล้ว
ได้
นัดตอนกลางวันกินกันนะ
พัดยา คือประเด็นว่าพัดเนี่ยแย่งเพลงที่จะร้องไปแล้ว
นัดตอนกลางวันกินข้าวกินด้วยกันแอบกันไม่น่า
ให้เจมมี่เจมเต้นให้ดูดีกว่า
เขาหลายเพลงแต่ว่าผมชอบเพลงหลงทางครับ
อ๋อขอฟังนะ
ฉันหลงทางหลงอยู่ข้างใจของเธอ ให้ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ FC
MSN ไงเจอเธอ on M เมื่อไหร่
ได้อยู่
สกายไม่น่า on M แล้ว
สกายไม่ทันเอ็มแล้วทันเหรอทันเหรอ
ทันเหรอ
ป.2 ป.2 ก็เล่นแล้วเหรอ
ไม่แป๊บนึงไฟอะแพนมาทางนี้หน่อยสิ ขอบคุณค่ะ เหมือนไฟจะหมดหยุดอยู่แค่นี้แล้วก็คือ
วันนี้พี่เจนนี่เป็นฟางแทนแล้วกันเพราะว่าวันนี้คือฟางป่วยเพิ่งฉีดยามา
พูดแล้วนะ
พี่เพิ่งฉีดยามาพี่เจนนี่ขึ้นแทนหน่อย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในที่นี้ถ้าฟางพูดไม่จริงขอให้
มาจริงป่ะถ้าเรียกถ้าเห็นปุ๊บแล้วแบบ eye contact ปุ๊บขอเชิญขึ้นมาเลยนะ
เดี๋ยวสัก4 แก้วแล้วเดี๋ยวขอตัดสินใจ แป๊บนึงเราไม่สนใจแขกรับเชิญผู้ชายบ้างเลยเหรอคะ
แต่วันนี้กดดันกว่าเดิมเพราะว่ามีหนุ่มๆมาดูนะคะ
ใช่แล้วเขาเป็นนักร้องรุ่นใหม่เนาะ
เราก็เป็นแบบนักร้องนักแสดงรุ่นใหม่ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดทันเพลงพวกเราหรือเปล่า
พี่ก็เป็นนักแสดงชายรุ่นใหม่เหมือนกัน นักแสดงชายรุ่นใหม่เหมือนกัน ตรงนี้แขกรับเชิญผู้ชายหมดเลย
เป็นบอยแบนด์
นะจะพิสูจน์ไหมล่ะ ขอบคุณเฟย์ฟางแก้วนะขอบคุณค่ะ